ไอ้ตั้มมาดิน้องตั้ม
เก่งมากเก่งมาก
ดิ
ทำไม
ตั้มมาตั้มมาเร็ว
มอบเงินครับจากโรงเรียนตาบอด
ถูกแล้วเป็นรูปตัววี
ข้างหลังค่ะ
เอาใครตัวแทนใครรอที่สุด
ผมครับไม่ใช่
เอาหัดได้เลย หัดได้เลย
ใช่ครับ
เอาคนไหนรอที่สุดมา มาเลยมั่นใจหน่อย นะผมเอามาเลยมาหน้าเลย มาเลย
แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะลูกนะ
ดูนะนี่อาจารย์ให้ ตังไว้ใช้จ่ายนะ กินขนมอะไรก็ว่าไปข้าวพวกนี้มันได้ ที่หนึ่ง
อันนี้จะให้โรงเรียนหรือให้เด็กคะ
ทั้งสองอย่างแบ่งกัน
อ๋อไม่ใช่ยังไง ถ้าเกิดให้เด็ก
แล้วแต่อาจารย์ว่าพิจารณาแล้วมันใช้อะไรหมด
ถ้านั้นจะให้เด็กถ้าเกิดให้เด็กจะต้องไม่ต้องลง
อย่างละครึ่งก็ได้เพราะว่าบางที ใช้ไม่เป็น
ก็แล้วแต่อาจารย์ค่ะเพราะว่าอันนี้แล้วแต่ค่ะ
ว่าอาจารย์อาจจะบริหารได้ดีกว่านะ เดี๋ยวแบ่งกันนะ
อาจารย์มาอาจารย์ส่วนช่วย
โอเคนะ
แล้วมีอะไรไหมคะ
ขอให้เป็นเด็กดีแค่นั้นโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
นะ
อ๋อนี่มีของด้วย
ใช่
ยังไม่หมดนิว
พี่นิว
ยังไม่หมดกดหยุดเลยได้ไหมเดี๋ยวกดตายต่อนะ